บอกชัดหายไปไหน เปิดภาพล่าสุด แดนนี่ ศรีภิญโญ เจ้าของบท เจตุ่ม ระเบิดเถิดเทิง ควงภรรยาและลูกสาวเปิดใจครั้งแรก เคลียร์ดราม่า โดนว่าเป็นดาราตกกระป๋องเกาะเมียหรือเปล่า วันที่ 6 มิถุนายน 2567 แดนนี่ ศรีภิญโญ นักแสดงรุ่นเก่าที่หลายคนจำกันได้ในบท เจตุ่ม ระเบิดเถิดเทิงในตำนาน ได้ควงภรรยากวาง พจนี มาเปิดใจเส้นทางความรักกว่า 14 ปี เป็นครั้งแรก พร้อมกับเปิดตัวลูกสาวน้องเอวาวัย 7 ขวบ และขอเคลียร์ดราม่าหาว่าเป็นดาราตกกระป๋อง ทุกประเด็นในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเบนซ์ พรชิตา และซินแสเป็นหนึ่ง เป็นพิธีกร บ้านนี้ตอนแรกก็เกือบจะไม่มีเบบีเหมือนกัน แดนนี่ ผมแต่งงานมา8แล้ว มันจะมีหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มีก็ไม่เป็นไร สร้างบ้านที่บ้านนอกเริ่มขยับขยาย ห้องเล็กห้องหนึ่งเผื่อเพื่อนฝูงไปมาขี่จักรยานมานอนที่นี่ พอผมกลับไปอยู่บ้านนอกได้2 ปี มี แต่งงานมา8 ปีไม่มี ไปกลับกรุงเทพ ต่างจังหวัด ลองกลับไปอยู่ต่างจังหวัด2 ปีปุ๊บ มีเอวา แสดงว่าอยู่ที่การย้ายสถานที่หรือเปล่า แดนนี่ ผมว่าผมไม่สบายอยู่ช่วงนั้น แล้วเยียวยาอาหาร อากาศ อารมณ์ดีมีส่วน คุณหมอที่รักษาผมบอกว่าถ้าคุณแดนกลับไปอยู่ต่างจังหวัดจะดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสกลับไปอยู่ต่างจังหวัดซะ ผมก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด ย้อนอดีตกันนิดนึง เจอกันได้ยังไง แดนนี่ คือผมผ่านชีวิตมาพอสมควร เพราะผมห่างจากแม่เอวาเกือบ 20 ปี ผมมีที่อยู่แล้วที่สุพรรณ ไม่ใช่ตรงที่บ้านชัยนะ แล้วผมก็รู้จักคนที่นั่น แล้วคนที่นั่นคนนี้ก็เป็นแม่ชักแม่สื่อให้ผมไปรู้จักแม่เอวา เขาบอกว่าน้าเองก็รู้จักเองมาพอสมควร ที่ผ่านมาไม่เป็นโลไม่เป็นพายเลย เองบริหารดำเนินชีวิตคู่ไม่ดี แต่ลองไปพูดคุยกันดูเองนะ แต่จะชอบกันไม่ชอบกันไม่ใช่ค่านะ ไม่ได้สวยแบบคนกรุงเทพ สวยแบบบ้านนอก ลองไปพูดคุยกับเขาดู ถ้าคบได้ก็คบ ถ้าคบไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ เจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไง แดนนี่ มันก็เข้าท่าดีนะ ถึงแม้มันจะมืดๆไปหน่อย พี่กวางเจอครั้งแรกชอบเลยไหม กวาง ตอนแรกเขามาจีบก็ยังไม่ได้ชอบ เพราะดารามาจีบ ใครจะมาเชื่อตลกไง เจ้าชู้แน่ เขาพาไปเดทครั้งแรกที่ไหน กวาง วัดค่ะ แดนนี่ ผมชอบไปทำบุญวันเกิดตามวัดต่างจังหวัด ไปเลี้ยงเพบ้าง ปีนี้กลับไปที่สุพรรณ แม่ชักแม่สื่ออุตส่าห์แนะนำให้รู้จักแล้ว ลองเจอกันสักครั้งดู มาเจอกันที่วัด กวางจริงๆ พี่แดนนี่มีที่อยู่ที่นั่นเกือบ 20 ปีแล้ว เขาก็ไปทอดกฐินที่นั่นทุกปี วันนั้นเขาจะมาทำบุญวันเกิด เขาก็นัดให้ไปที่วัด ดาราตกกระป๋อง แดนนี่ ผมเข้าใจโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มันหลากหลาย บางทีในขณะที่เราไลฟ์สดพี่ๆที่คอมเมนต์ผมในทางที่ไม่ดีอยู่ดี พี่มาไม่ดีคนเดียว พี่นี่แปลกแยกในสังคมนะ เขาเขียนอะไร แดนนี่ ถ้าพี่ไม่ชอบดูผมหรือไม่ชอบดูคนอื่นที่พี่จะเข้าไปด่าเขาหรือวิพากษ์วิจารณ์เขา พี่ก็ไม่ต้องไปดู ไปทำไร่ไถนาที่มันมีประโยชน์ดีกว่า บางคนรูปโปรไฟล์ก็ไม่มี ไม่ได้เป็นคน เป็นรูปสัตว์หมา แมว หมู ช้าง ม้า วัว ควาย ไก่ อย่าเอารูปหมาไปใช้นะพี่ เสียหมาเปล่าๆ คนอย่างพี่เนี่ย คำมันแรงเกินไป มึงกำลังตกกระป๋องใช่ไหม อีกหน่อยก็เปิดรับบริจาคสิท่าเฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย พี่กวางเห็นแล้วรู้สึกยังไง กวางหนูต้องคอยเบรก หนูบอกว่าถ้าเขามีความสุขเขาจะไม่เมนแบบนี้ คนมีความสุขเขาจะเมนที่มีสาระและมีประโยชน์กว่านี้ ให้มองผ่านไปเลย ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้ามันหนักมากเราสามารถฟ้องได้ ยังไม่พอยังมีอีก บางคนเขาเขียนว่าไปอยู่ต่างจังหวัดแสดงว่าไม่มีกินหรือเปล่า แดนนี่มีหลายคำหลายประโยค มีที่อยู่สุพรรณกี่ไร่ แดนนี่ไม่เกี่ยวกับบ้านแม่เอวานะ ผมแต่งงานไปอยู่กับเขา ตอนนี้พอมีลูกก็อยากจะขยายอาณาเขตตัวเอง คิดไว้ว่าถ้าเก็บในธนาคารเท่านี้อีก10 ปีก็จะยังอยู่เท่านี้ แต่ถ้าเอาตังค์เท่านี้ไปซื้อที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ที่ดินวันที่เราล้มหายตายจากไปลูกจะเอาหรือไม่เอาก็แล้วแต่ มันจะไม่ใช่เงินขนาดนี้ มันจะเป็นเงินขนาดนี้ ก็เลยซื้อที่แปลงนี้5 ไร่กว่า ที่บ้านแม่เอวาอีก2 ไร่กว่า 7 ไร่กว่า ไม่ธรรมดา แดนนี่ บางทีมาคอมเมนต์ผมตกอับแล้วไปทำนาอยู่บ้านนอก นาของเมียหรือเปล่าเกาะเมียกินหรือเปล่าอยากจะบอกว่าไม่ได้เกาะ พวกที่คอมเมนต์ไม่ดีเดือดนิดนึง อยากจะบอกว่าผมทำข้าวกินเองไม่เดือดร้อนใครในที่ของผม พึ่งตัวเองให้มากที่สุดก่อนที่จะพึ่งคนอื่น